สวัสดีครับ FC ทุกคนของน้องแอ้มชลธิชา ในคลิปนี้จะเป็นคลิปความน่ารักของน้องแอ้มกับคุณยายนะครับ ที่ทางช่องของเรานำมาฝากคุณผู้ชม โดยน้องแอ้มเขียนข้อความในโพสต์ว่า ยายบอกว่าให้กลับบ้านดูๆแน่ คิดฮอด ฮ่าฮ่าฮ่า ตามหลานเกือบทุกงานเลย และนี่แหละคือความน่ารักของยายหลานคู่นี้นะครับ ที่ทางช่องของเรานำมาฝากคุณผู้ชม และขอเป็นกำลังใจให้ FC ทุกคนมีกำลังใจสู้งานนะครับ เพื่อคนที่เรารัก เพื่อความฝัน กำลังใจคือสิ่งสำคัญ อย่าลืมทางกลับบ้านเฮาเด้อครับ เพราะมีใครบางคนรอให้คุณกลับบ้านอยู่นะครับ สวัสดีครับ